ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางอนุรักษ์ บุญศล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสี่พรรคเพื่อไทย ท่านประธานผ่านไปถึงท่านรัฐมนตรี ทรงศักดิ์ทองศรี ที่มาตอบกระทู้ของดิฉันในวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เพราะว่าเรื่องน้ำเป็นเรื่องใหญ่น้ำคือชีวิตโดยเฉพาะภาคอีสานนั้นแหล่งน้ำน้อยมากพอเห็นแหล่งน้ำสักแหล่งแล้วพี่น้องประชาชนเดือดร้อน ดิฉันต้องมาร้องขอในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้ท่านผู้มีอำนาจสั่งการสั่งการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกราบเรียนให้ท่านประธานทราบว่า ท่านรัฐมนตรีทรงศักดิ์ทองศรีนั้นได้ลงพื้นที่ห้วยอีแร้งค่ะ ซึ่งถือว่า เป็นความใส่ใจต่อพี่น้องประชาชนบ้านดิฉันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เป็น ความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างมากเลยทีเดียวที่ ท่านรัฐมนตรีจะช่วยเหลือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนดังต่อไปนี้ค่ะท่านประธานคะห้วยอีแร้งห่างจากบ้านหนองทุ่มไปประมาณสัก สามถึงสี่ กิโล ทีนี้บ้านหนองทุ่มนี่ทำไมหรือทำไมชาวบ้านไม่เจาะน้ำบาดาลใช้เอง เจาะไปตรงไหนก็เค็มค่ะเค็มไปหมดก็เลยไม่มีน้ำจืดสำหรับทำน้ำประปาหมู่บ้านเลยต้องบอกว่าอย่างนั้นหน้าแล้งเดือดร้อนที่สุดค่ะรถน้ำของอบต.จะต้องไปส่งน้ำหน้าแล้งแล้งเจ็ดเดือนนะคะบ้านดิฉันส่งน้ำไปยังครอบครัวแต่ละครอบครัวครอบครัวนี้เอาน้ำใส่ตุ่มยังไม่เต็มดี ครอบครัวต่อไปกลัวไม่ได้น้ำก็เอาสายน้ำไปใส่ตุ่มบ้านตัวเองแล้วเพราะว่าขุดที่ไหนก็เค็มมากขนาดไหนคะ ต้องบอกว่าราษฎรห้าหมู่บ้านได้แก่บ้านหนองทุ่มหมู่ที่เก้า บ้านหนองทุ่มน้อยหมู่ที่สิบเจ็ด บ้านนาเจริญหมู่ที่สิบเก้า บ้านดงพระเจ้าหมู่ที่ยี่สิบสองและบ้านหนองทุ่มพัฒนาหมู่ที่ยี่สิบห้ามี จำนวนครัวเรือนทั้งห้าหมู่บ้านทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ครัวเรือนรวมประชากรทั้งสิ้น สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คนในส่วนพื้นที่ทางการเกษตรรอบๆหนองอีแร้งครอบคลุมพื้นที่โดยประมาณ สองพันห้าร้อย ไร่ นี่คือความต้องการใช้น้ำของประชาชน ในบ้านหนองทุ่มทั้งห้าหมู่บ้านค่ะท่านประธานคะเดือดร้อนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเพราะว่าไม่มีแหล่งน้ำในบริเวณใกล้เคียงแล้วมีห้วยอีแร้งนี้ห้วยอีแร้งถูก ไม่ได้รับการพัฒนามานานแล้วค่ะห้วยอีแร้งนี้เป็นห้วยน้ำขนาดใหญ่เลยทีเดียวถ้าผู้มีอำนาจสั่งการสั่งการอย่างเร่งด่วนขุดลอกแล้วก็ ขุดลึกขุดลอกทำคูกั้นไม่ให้ น้ำปุ๋ยเคมีหรือสารเคมีจากดงพระเจ้าที่ตอนนี้เป็นยางพาราทั้งหมดนั้นไหลลงมาพี่น้องประชาชนห้าหมู่บ้านนี้ก็จะได้ใช้น้ำจากห้วยอีแล้งนี้แหละค่ะท่านประธานที่เคารพคะแล้วดิฉันขอบพระคุณแทนพี่น้องประชาชนชาวอำเภอสว่างแดนดินที่ท่านลงไปดูพื้นที่จริงและรับทราบความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจริงๆขอบพระคุณจากใจจริงค่ะ ดิฉันถามค่ะท่านประธานคะ ว่ารัฐบาลมีนโยบายที่จะพัฒนาฟื้นฟูและช่วยเหลือขุดลอกห้วยอิแร้งเพื่อทำน้ำประปาหมู่บ้านให้กับบ้านหนองทุ่มทั้งห้าหมู่บ้านที่ดิฉันกล่าวมาหรือไม่อย่างไร ขอทราบคำตอบค่ะ ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางอนุรักษ์ บุญศลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสี่พรรคเพื่อไทยท่านประธานที่เคารพคะ ดิฉันทราบ ดีว่าท่านมีเมตตาต่อพี่น้องประชาชนอำเภอสว่างแดนดินเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีตามที่ท่านตอบกระทู้ของดิฉันเมื่อสักครู่นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นสั่งการให้ทำแผนแม่บทเรียบร้อยแล้วแล้ว ท่านยัง ไม่ตอบดิฉันว่าสั่งการนั้นอยู่ในหน่วยงานใด แล้ว สามารถที่จะเข้าในเล่มขาวคาดแดงปีงบประมาณต่อไปได้หรือไม่ถ้าได้อย่างไรแล้วความเดือดร้อนนี้ เป็นความเดือดร้อน จริงๆเพราะว่า เจาะไปตรงไหนก็เค็มห้วยอีแร้งนี้สามารถบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนบ้านดิฉันได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะพี่น้องบ้านหนองทุ่มทั้งห้าหมู่อย่าลืมว่าเกือบ สี่พัน กว่าชีวิตเลยทีเดียวที่ที่ขาดแคลนน้ำอย่างมากเลยทีเดียวดิฉัน ถามคำถามไปที่ท่านรัฐมนตรีที่ท่านลงไปดูสภาพจริงเห็นจริงแล้วยังเป็นที่น่าชื่นชมปิติยินดีอยู่ในหัวใจของพี่น้องประชาชนที่รอคอยน้ำท่านประธานที่เคารพคะน้ำคือชีวิตค่ะ ฉะนั้นเราต้องการน้ำจากห้วยอีแร้งตรงนี้แล้วดิฉันถามไปที่ท่านรัฐมนตรีว่า จะเข้าเล่มขาวคาดแดงในปีงบประมาณใดหมายความว่าถ้าเข้าเล่มขาวคาดแดงแล้วพี่น้องประชาชนจะได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ขอบพระคุณท่านประธานค่ะ